คุณผู้ชมครับก่อนที่สโมสรเมืองทองจะลงสนามในฟุตบอล FA คัพรอบรองชนะเลิศกับสโมสรราชบุรีในวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมนี้ณสนามชลบุรีสเตเดียมนะครับเราพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาชมการเดินทางของสโมสรเมืองทองจากรอบแรกๆนะฮะก่อนที่จะมาถึงรอบรองชนะเลิศกันนะครับคราวนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเมืองทองจับฉลากนะครับพบงานหนักงานใหญ่เลยแหละครับเพราะว่าต้องเจอกับ True Bangkok United ที่สำคัญต้องออกไปเยือน True Bangkok ณ สนามธรรมศาสตร์รังสิตอีกด้วยล่ะครับซึ่งคู่นี้แข่งขันกันไปเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรเมืองทองที่ลงสนามในเกมวันนั้นที่ธรรมศาสตร์รังสิตหรือ True Stadium กันดีกว่านะครับผู้รักษาประตูของสโมสรเมืองทองเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือก 3 เซนเตอร์ในวันนั้นนะครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างอับบอสโคตาโคนอฟฮงส์และจอห์นแพทริกสตาลนะครับวิงแบ็กทางฝั่งซ้ายนะครับเป็นเอมิลโรบักวิงแบ็กทางฝั่งขวาเป็นกรวิทย์ทาสามิดฟิลด์ประกอบไปด้วยสรวิทย์พานทองพิชาอุทรากัปตันทีมนะครับตัวรุก3คนประกอบไปด้วยคณะคำยกปรเมศอาจวิไลและก็เมวินโรเรนเซนครับเกมคู่นี้นะครับ90 นาทีทำประตูกันไม่ได้ไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะครับทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษนะฮะแล้วก็เป็นสโมสรเมืองทองนะครับที่ได้ประตูขึ้นนำทีมเจ้าถิ่นอย่าง True Bangkok United ไปก่อน1-0ในช่วงต่อเวลาพิเศษจากตัวสำรองธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์ บาลานซ์ร่างกายดีมากนะครับแล้วก็กดด้วยเท้าซ้ายผ่านมือปฏิวัติคำใหม่เข้าไปสวยงามมากๆนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะฮะถือว่าเป็นประตูแรกของมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 20 ปีของสโมสรเมืองทองอย่างธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์เลยทีเดียวนะฮะที่สามารถทำประตูในสีเสื้อเมืองทองได้นะครับ
สโมสร MuangthongUnited ได้ประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข 33 ธีรพัฒน์ นันทโกวัฒน์ สโมสร MuangthongUnited ได้ประตูขึ้นนำ1-0จากผู้เล่นหมายเลข 33 ธีรพัฒน์ นันทโกวัฒน์
แต่ก็ต้องชมความพยายามของเจ้าถิ่นด้วยนะครับที่เติมเกมขึ้นมาทางฝั่งขวานะฮะแล้วรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกตัดเข้ามาแล้วก็ยิงประตูจากนอกกรอบเขตโทษนะครับโอ้โหยิงไกลมากๆตามตีเสมอ1-1นะครับ ในนาทีที่104ครับการยิงไกลแบบนี้ผู้รักษาประตูนะถูกบังแล้วก็มองไม่เห็นนะฮะกิติพงษ์ภูแถวเชือกมาเห็นอีกทีหนึ่งมันก็ระยะใกล้ตัวแล้วล่ะครับ เกมทำท่าว่าจะเสมอกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ1-1แล้วก็อาจจะต้องไปดวลลูกโทษที่จุดโทษล่ะครับแต่คุณผู้ชมครับก่อนหมดเวลาเพียงแค่2นาทีนะฮะ การเติมเกมทางฝั่งขวานะครับของสโมสรเมืองทองก็ขึ้นเกมมาจากธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์นี่แหละครับจ่ายทางฝั่งขวาก่อนจะเป็นเปียนัทท่อสนิทคัตแบ็กเข้ามาแล้วดูเทคนิคของปรเมศอาจวิไลนะครับแต่งบอล1จังหวะนะฮะก่อนเอี้ยวตัววอลเล่ด้วยขวาครับผ่านมือปฏิวัติคำใหม่เข้าไปให้สโมสรเมืองทองขึ้นนำในช่วงท้ายของการต่อเวลาพิเศษนะฮะ2-1นะครับโหต้องชมเทคนิคเฉพาะตัวของปรเมศอาจวิไลเลยล่ะครับจังหวะทำประตูสกอร์นี้นี่นะครับ แล้วก็เป็นทีมเมืองทองนะครับที่ล้มปากกาเซียนหลายต่อหลายคนหรือ content creator หลายต่อหลายคนกูรูหลายคนเลยนะฮะที่บอกว่าเมืองทองมาเยือนทรูแบงค็อกที่ทรูสเตเดียมเนี่ยไม่น่าจะรอดกลับไปนะครับกลายเป็นเมืองทองพลิกมาเอาชนะทีมเจ้าถิ่นอย่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดผ่านเข้าไปสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะมาดูคอนเทนต์รอบ8ทีมสุดท้ายของทีมเมืองทองที่จับฉลากต้องออกไปเยือนอีกแล้วล่ะครับออกไปเยือนสุโขทัย FC ทีมที่เล่นที่ทะเลหลวงสเตเดียมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะเมืองทองเอาตัวรอดในเกมนั้นได้อย่างไรตามติดคอนเทนต์รอบ8ทีมสุดท้ายได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ2-1จากผู้เล่นหมายเลข จบเกมนี้นะครับ พวกเราจะทำการลงเล่นอีกครั้งในวันพุธที่ 16 เมษายน 2568 ครับสำหรับเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับ ในศึกฟุตบอลลีกครับ รอบก่อนรองชนะเลิศ ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และหลังจากนั้นครับ พวกเราจะลงเล่นนัดสุดท้าย